เห็ดละโงกจูมบาน ดอกสวยๆ งามๆ พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แดงจุ่มกลมเลย งามเลยครับผม ป๊าด พี่น้อง มาปั่นบ่าวครบาดนี่ มาหมานทางลงเมือแล้วครับผม
ครับ ขอให้สุขเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ มาพบกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้บ่าวครกับพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม หมายแรกบ่าวครกับพาเข้าป่าบ้านหนองจองฮ่องไฮนะครับเนาะ ตามหาเห็ดกอครับผม ช่วงตี 4 ครับ แจ้งมาบ่าวครขึ้นมาหลังภูครับผม มาตามหาเห็ดขอนมั้งครับ ไปลุ้นนำกันมั้งครับว่าสิโชคสิหมานปานใดครับ ถ้าบ่มีเห็ดขอนบ่าวครก็สิอวยลงเห็ดดอกคือเก่าครับผม ไปครับผม
ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง แตกลายคาม โอ้ย ขนาดฝนเซาตกเลยมื้อเดียว หลังแตก กอแดง อีกดอกครับผม เห็ดละโงกจูมบาน จุ่มหนึ่งครับ โอ้ เพิ่นมีกระของเพิ่นเฝ้านำ ขอซะเด้อ แบ่งครึ่ง ดอกสวยๆ งามๆ พี่น้อง โอ้ย จุบปุ๊เลย ขาใหญ่ๆ มา ถมไปอีกครับผม อีกครึ่งหนึ่งครับ ครับผม มุมแรกแหกหมานเฮาครับผม หมานเห็ดกอ เห็ดละโงกครับผม ลุ้นนำกันอีกครับ ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย พี่น้อง แดงจุ่มกลมเลย งามขนาดครับ โอ้ หักดังโก๊ะ โอ้ย ขาเพิ่นเต็มกำมือเลย ดอกนี้บานเปิงครึ่งเลย แดงๆ ครับผม แดงจมกลมงามๆ สองดอกพี่น้องติดกัน โอ้ ขาเพิ่น อุ้ย พี่ครับ ดอกหนึ่งทาง ตาบ่าวครทาง บานแล้วครับ งามๆ อีกครับผม แท็กคู่ครับผม ดอกข้างนี้ครับ อุ้ย โอ้ย ปวกขึ้นพี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ ครับ โอ้ย งามขนาดเลยครับพี่น้อง ผู้ ขาตั้งโกะ อีกดอกหนึ่งครับผม แท็กคู่เห็ดกอครับผม ตุ้มๆ ครับผม แท็กคู่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง แกงแซ่บๆ ดอกนี้กำลังตูม เฮ้ย พี่น้อง คืองามคักแท้ครับ
เห็ดบดขอนพี่น้อง รุ่นนี้ซุปครับ จ้า เพิ่นเกิดแต่ยามใด มื้อเช้าบ่าวคอนกะพาพี่พาน้องหาเห็ดกอก่อนครับผม แจ้งมาบ่าวคอนขึ้นมาปีนภูครับ มาทางบ้านหนองแปนเนาะครับเนาะ ภูบก ลุ้นกันมาครับว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานบ่ได้ครับมื้อนี้ ไปครับผม ปลายน้อยๆ โอ้ย พี่น้องพุ่น กำลังแทงครับผม กำลังแทง แทงห่างๆ ครับพี่น้อง เลาะจนอ้อมภูแล้วครับผม กำลังเห็นง่าที่สอง บ่ค่อยมีครับ ห่างๆ พี่น้อง เล็มไปแกงครับผม ลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับมื้อนี้ บ่าวคอนเลาะเบิ่งแล้วว่าสิอวยกลับคืนครับ ไปหาเห็ดดอกคือเก่า บ่มีครับพี่น้อง ขอนเพิ่นซุ่มเพิ่นเปียกแฮงหลาย หมู่บ้านนี่ก็ตกแฮงขนาดฝนทั้งภู อยู่บ้านบ่ค่อยตกครับ เนาะ ลุ้นกันพอได้แกงครับผม นี่ ไปครับผม ไปลุ้นกันอีก ฮะ สามดอกครับพี่น้อง พอได้ซุป ซุปใส่งา ใส่กบ ใส่ปลาพี่น้อง โอ้ย บ่ต้องพูดเลยความแซ่บนี่ เฮ็ดใหม่ๆ อ๋อครับ ผมพ้อเห็ดซุบอีกแล้วครับผม อุ้ย พี่น้อง เมื่อยขนาดเลย เห็ดกะห่างๆ ครับ พอได้ไปซุบครับ พอดีซุบพี่น้อง ท้องยังขาวๆ อยู่ บ้านเฮามันเอิ้นเห็ดปลายขาวครับผม ซุบก็ได้ แกงก็ได้ครับพี่น้อง ตัดขาเพิ่นออก ใส่กบใส่ปลาแซ่บพี่น้อง บรรยากาศหลังภูหลังเขาครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ครับมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงครับ อยู่บ้านบ่ตก โอ้ย พี่น้อง ขอนเปียกเบิด บ่าวคอนมาหาเห็ดขอน เมื่อคืนกะช่วงตี 4 กว่าบ่าวคอนก็เลาะเห็ดดอกเนาะครับเนาะ เห็ดกอก็ได้หลายเติบอยู่ครับผม บัดนี้บ่าวคอนก็สิอวยกลับคือเก่าแล้วครับผม ไปหาเห็ดดอกคือเก่า เพราะว่าเห็ดขอนบ่มีครับ ขอนเพิ่นเปียกเบิดพี่น้อง เส้นทางบ่าวคอนสิลงเมือกะปู้นครับพี่น้อง ประมาณ 2 กิโลครับ ค่อยสิฮอดรถ ค่อยสิฮอดป่าหนองจองเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันอีกครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใด ไปครับผม ครับผม ลงจากเห็ดขอนมาแล้วครับผม ฮอดป่าหนองจองนะครับเนาะ เก็บเห็ดแดง แดงหลังซ้ำครับผม นี่ครับพี่น้อง อยู่ข้างทางเลยครับผม เห็ดกอแดง ดอกหนึ่งครับผม อุ้ย สองดอก อ้าว บ่าวคอนบ่เห็น เคลียร์ใบตองขึ้น มีสองดอกพี่น้อง หมานแล้วครับ หมานแล้ว ลงมาจากภูนี่หมานแล้วครับ สองดอก เห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง แดงหลังซ้ำ แดงหนาครับผม โอ้ย ดอกจูมขายาวครับพี่น้อง อยู่นี่แดงหลังซ้ำครับ แดงหลังซ้ำ อู้ พี่น้อง เห็ดกอทางพี้ครับผม บ่าวคอนเห็นเห็ดกอแล้ว เกิดอยู่กลางโพนเลย งาม กอแดงงามๆ นั่น หน้าแหล่สวยๆ สามดอกครับ ทางพี้ครับ ลุ้นกันไปยาวเด้อครับมื้อนี้ บ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับผม ลงมาจากหลังภูนะครับเนาะ นี่พี่น้อง เห็ดกอแดงอีกครับผม เห็ดแดง หน้าแหล่อีกครับผม ตุ่มๆ น้อยๆ เห็ดกอแดง สองดอกครับพี่น้อง โอ้ ดอกหนึ่งนะ บ่าวคอนพาไป ดอกนี้สงสัยสิใหญ่อยู่ แดงๆ เลย มาพี่น้อง แดงจอมกลมเลย
กอเหลือง โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี่ยังอยู่ ตุปุเลย ดอกหนึ่งครับ ครับพี่น้องเห็นบ่ แดงๆ เอาเว้ย แดงจมกลมพอดีงะๆ ครับ แดงหลังซ้ำครับพี่น้อง ทางพี้ครับผม มีดอกใหญ่ดอกบาน สามดอกพุ้นตัวพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่น อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับผม อู้ สองดอกติดกัน บ่าวคอนว่ามีแต่ดอกหนึ่ง แท็กคู่กันเลย อีกดอกหนึ่งงามๆ ครับพี่น้อง เห็ดกอแดง โอ้โห หักดังโก๊ะ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นมา โอ้ เห็ดหน้าขาวสองดอกครับ เห็ดกอแดงอีกพี่น้อง เหลือพี่น้องเพิ่นมาเอาครับ เห็ดหน้าขาวสองดอกครับพี่ ดอกหนึ่งทางนี้ ดอกสองดอกครับ เห็ดกอแดงอีกดอกหนึ่งครับ ตุ่มๆ ใหญ่ๆ ครับ ป๊าด พี่น้อง ว่ากำปั้นบ่าวคอนบาดนี่ มาหมานทางลงเมือแล้วครับผม กอแดงดอกหนึ่งครับ
ครับผมก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับมื้อนี้ เข้าสองหมายเนาะครับเนาะ มาหาเห็ดกอแดงแล้วไปปีนหลังภูหาเห็ดบดเห็ดลมครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับพี่น้อง ครับผม ส่วนเห็ดกอเฮาก็ได้กะต่าหนึ่งครับ มีดอกจูมดอกบานครับผม เห็ดหน้าแหล่เนาะครับเนาะ เต็มกะต่าน้อยครับผม เป็นกะต่าใหญ่ ส่วนเห็ดขอนบ่าวคอนครับ โอ้ย ได้ซุมหนึ่งครับพี่น้องนี่ เห็ดกำลังปลายขาวครับ มีเห็ดกอเห็ดบดครับ ตานี่ ได้ใส่สองตาอยู่ครับผม เห็ดบดก็บ่มีครับพี่น้อง ห่างๆ ขอนเพิ่นเปียกแฮง บ่ทันเกิดหลายเนาะครับพี่น้อง พี่น้อง อีกประมาณจะ ถ้าฝนบ่ตกก็อีกอาทิตย์อยู่ครับผม คิดว่าสิสอด ครับผม ความหมานเฮามื้อนี้ก็ได้ใส่สองตาครับผม สองหมายสุดยอดอยู่ครับ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้ครับ คลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่คู่ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ สอนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้บ่าวคอนขอหยุดเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ โอ้ คลิปมื้อนี้เมื่อยสุดยอดเลยครับผม แต่ว่าสู้คือเก่าครับ ลุ้นนำกันครับผม